ก่อนที่คุณผู้ชมจะมารับชมคลิปฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมอาเฮือ ป่าอเมซอนเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากเป็นป่าที่ถูกยกให้เป็นป่าลึกลับและเป็นปอดของโลกกันเลยทีเดียวเด้อเฮือเพราะพื้นที่ป่าแห่งนี้มีต้นไม้เยอะมากมีพื้นที่กว้างมากถึง 5,500,000 ตารางกิโลเมตรเลยโอ้โหและมันกินพื้นที่ไปประมาณ 9 ประเทศในทวีปอเมริกาใต้และเนื่องจากมันเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์และกว้างจึงทำให้มีสัตว์ต่างๆนานาชนิดมากมายมาอาศัยรวมกันอยู่ที่นี่และคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ 5 อันดับสัตว์ที่มีความอันตรายมากๆในป่าอเมซอนแห่งนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้นก็ไปรับชมกันเลยครับผมอาจออาจออาจอ อันดับที่ 1 แมงมุมทารันทูรา แมงมุมชนิดนี้นะครับเป็นแมงมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะเฮือซึ่งแมงมุมชนิดนี้มันก็มีพิษนะครับแต่พิษของมันเนี่ยไม่ค่อยแรงเหมือนตัวมันเท่าไหร่ขนาดลำตัวของมันมีความยาวมากถึง9เซนติเมตรกันเลยทีเดียวแต่ถ้ารวมกับขาที่มันกางออกมาจากตัวมันแล้วก็จะมีความยาวมากถึง25เซนติเมตรกันเลยทีเดียวโอ้โหแม่โจ้น้ำหนักของมันมีประมาณ160กรัมหรือประมาณขีดกว่าๆเองนะและมันเป็นแมงมุมที่มีอายุขัยยาวนานมากกว่าแมงมุมชนิดอื่นๆอีกด้วยโดยมันจะมีอายุยาวนานมากถึง15 ปีไปจนถึง20 ปีกันเลยทีเดียวโอ้โห ส่วนพื้นที่อยู่อาศัยของมันนั้นมันมักจะอาศัยอยู่บนพื้นดินหรือตรงดินถล่มดินสไลด์มันจะขุดดินให้เป็นรูมีความลึกประมาณ 30-45 เซนติเมตรและจะอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นในป่าอเมซอนถ้าหากใครว่างๆแล้วได้ไปเดินเล่นที่ป่าอเมซอนก็ระวังตัวเอาไว้กันด้วยนะครับแต่สัตว์ที่มีแขนขาเยอะแบบเนี้ยผมเห็นแล้วยังขนแขน stand up อยู่เลยโอ้โห อันดับที่ 2 มดกระสุน หลายๆคนอาจจะคิดนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่มดตัวน้อยๆไม่มีพิษสงอะไรแต่ว่าคุณคิดไม่ได้กับมดชนิดนี้นะอะเฮือเพราะมดสายพันธุ์นี้เรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์มดยักษ์เลยก็ได้เพราะลำตัวของมันนั้นมีความยาวมากถึง3เซนติเมตรกันเลยทีเดียวตัวใหญ่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอาหารโปรดของมดชนิดนี้ก็คือหนอนผีเสื้อนั่นเองหรือพวกตัวอ่อนของแมลงเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงเรียกมดชนิดนี้ว่าเป็นมดกระสุนสาเหตุก็มาจากเพราะว่ามันเป็นมดที่กัดเจ็บที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ถ้าหากเราโดนมดชนิดนี้กัดเข้าให้มันจะรู้สึกเหมือนถูกยิงด้วยกระสุนปืน ซึ่งการโดนยิงด้วยกระสุนปืนเป็นยังไงนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่เคยโดนยิงแต่ก็นั่นแหละครับเมื่อเราถูกมันกัดแล้วความเจ็บปวดที่เราจะได้รับนั้นจะยาวนานถึง24ชั่วโมงกันเลยทีเดียวหรือประมาณ1วันเต็มๆเอาเป็นว่าถ้าโดนต่อยเนี่ยอาจจะต้องร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยทั้งวันแน่นอนครับผม อันดับ 3 ปลาปิรันย่าแดง ปลาปิรันย่าเป็นปลาที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันดีในวงการภาพยนตร์เพราะมักจะเอามาทำเป็นหนังให้ลุ้นระทึกอยู่บ่อยครั้งโดยลักษณะของมันนั้นจะมีเกล็ดสีแดงๆใต้ท้องและมีฟันแหลมคมเล็กๆอยู่หลายซี่หน้าตาก็โหดสัตว์รัสเซียใช่ย่อยขนาดตัวโตเต็มที่ของมันจะอยู่ที่ประมาณ33เซนติเมตรมีน้ำหนักมากถึง 3.5 กิโลกรัมมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ลุ่มน้ำอเมซอนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศบราซิลซึ่งปลาชนิดนี้มีพฤติกรรมที่อยู่รวมกันเป็นฝูงว่ายน้ำและล่าเหยื่อด้วยความรวดเร็วและดุดันเป็นปลาที่มีความดุร้ายที่สุดแล้วในแม่น้ำแห่งนี้และมันไม่สนอีกด้วยว่าเหยื่อของมันจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่มากเพียงใดแต่ถ้าหากลงไปในน้ำที่มีมันแล้วล่ะก็จะโดนลุมสกรรมยำหอยแครงอย่างแน่นอนซึ่งในต่างประเทศนั้นนิยมนำมาเลี้ยงกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต่างประเทศถึงชอบเลี้ยงของแปลกๆอย่างนี้ถ้าหากวันดีคืนดีลืมไปว่าตัวเองกำลังเลี้ยงปลาปิรันย่าอยู่แล้วเผลอเอามือไปเขี่ยน้ำเล่นจะไม่โดนมันสวบนิ้วเข้าให้เหรออย่างเงี้ย อันดับที่ 4 ปลาไหลไฟฟ้า ปิกาจู ปลาไหลชนิดนี้ไม่เหมือนกับปลาไหลแถวบ้านเรานะซึ่งตรงหัวมันมีลักษณะคล้ายปลาช่อนและปลาดุกแต่ต่างกันตรงที่มันไม่มีหนวดลำตัวของมันนั้นมีสีน้ำตาลปนเขียวเข้มใต้ท้องจะมีสีเหลืองมีหัวที่มีขนาดใหญ่และอ้าปากได้กว้างมากแต่ตามันเล็กนิดเดียวเองซึ่งมันจะชอบอยู่บริเวณน้ำตื้นๆหมกตัวอยู่ในโคลนและชอบซ่อนตัวอยู่ตามพืชใต้น้ำโดยขนาดตัวของมันเมื่อโตเต็มที่แล้วจะมีความยาวมากถึง2เมตรกันเลยทีเดียวโอ้และตัวที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมานั้นมีความยาวมากถึง2เมตรครึ่งกันเลยทีเดียวโอ้โหรีเชดและมันมีน้ำหนักมากถึง20กิโลกรัมโอ้โหความสามารถพิเศษของเจ้าปลาไหลชนิดนี้ก็คือการปล่อยกระแสไฟฟ้าได้สูงถึง800โวลต์กันเลยทีเดียวซึ่งมันมากกว่ากระแสไฟฟ้าที่ส่งมาให้ในบ้านเราอีกนะครับเพราะว่าบ้านเรามีกระแสไฟฟ้าแค่220โวลต์เท่านั้นขนาดเราโดนไฟดูดแค่นั้นยังสะดุ้งยวบเลยถ้าเราโดนไฟฟ้าดูดจากปลาไหลเจ้าตัวนี้แล้วล่ะก็ ที่มันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าดีได้เพราะว่ามันมีเซลล์พิเศษที่สามารถประจุไฟฟ้าได้โดยเซลล์พิเศษนั้นจะอยู่ตรงโคนหางยาวไปถึงปลายหางของมันแต่ไม่ใช่ว่าไปจับตัวมันหรือหัวมันมันจะไม่ช็อตนะซึ่งมันจะใช้ความสามารถพิเศษนี้ในการหาอาหารและเอาไว้ป้องกันตัวอีกด้วยขนาดแม้กระทั่งจระเข้ก็ยังไม่อยากจะยุ่งกับมันส่วนตัวที่ยุ่งกับมันแล้วชะตากรรมก็จะเป็นประมาณนี้ ถึงกับชักกระเดวกระเดวกระเดวกันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 จระเข้ Black Caiman เจ้าจระเข้ชนิดนี้นะครับเป็นจระเข้ที่มีขนาดกลางโดยลำตัวของมันนั้นมีความยาวตั้งแต่1เมตรครึ่งยาวไปถึง3เมตรกันเลยทีเดียวนะ ลักษณะพิเศษของมันจะแตกต่างจากจระเข้ทั่วไป ซึ่งก็คือหลังของมันถูกวิวัฒนาการให้กลายเป็นเกล็ดที่มีความแข็งแรงทนทานมาก และมันยังมีฟันอีกประมาณ 72 ถึง 82 ซี่กันเลยทีเดียว โดยเอาไว้ใช้กินหอยกินปูกินปลากินสัตว์น้ำเล็กๆแถวนั้น ถิ่นที่อยู่อาศัยของเจ้าจระเข้เคแมนจะอยู่ที่อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และอเมริกากลางในป่าอเมซอนด้วยนะครับ มันเป็นจระเข้ที่ชอบอยู่ในแม่น้ำแอ่งน้ำและมักจะซุ่มโจมตีเหยื่อ หากใครว่างๆไปเที่ยวเล่นแถวนั้นแล้วก็ต้องระวังตัวเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะมันอาจจะโจมตีคุณแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลยก็ได้ ก็จบไปแล้วสำหรับ 5 อันดับสัตว์อันตรายในแม่น้ำอเมซอนนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังมีสัตว์อันตรายอีกมากเลย ไว้จะมาทำในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ฝากกดติดตามให้ด้วยนะเฮือไปละแล้วเจอกันอ้าวอ้าวเจาะเจาะโจะโจะเจ็บเจ็บ